เฟมิน อัลเดเก รุกกี้สังกัดเกรซินีเรซซิ่งทำสถิติคว้าแชมป์ด้วยอายุน้อยสุดอันดับ 2 ในศึกจักรยานยนต์ทางเรียบรุ่นโมโตจีพีรายการอินโดนีเซียนกรังปรีที่เปอร์ตามินาอินเตอร์เนชั่นแนลสตรีทเซอร์กิต ดาวรุ่งชาวสเปนิชผ่านธงตาหมากรุกคันแรกด้วยเวลา 41 นาที 7.651 วินาที ในวัย 20 ปี 183 วัน เป็นรองแค่มาร์ค มาเกซที่เข้าวินรายการกรังปรีออฟดิอเมริกาเมื่อปี 2013 ด้วยวัย 20 ปี 63 วัน โดยทิ้งห่างเปโดร อคอสตาสังกัด KTM อันดับที่ 2 อยู่ 6.987 วินาที และอเล็ก มาเกซเพื่อนร่วมทีม ที่จบอันดับ 3 ตามหลัง 7.896 วินาที ด้านมาเกซแชมป์โลกประจำฤดูกาล 2025 สังกัดดูคาติ ประสบอุบัติเหตุถูกชนท้าย โดยมาโก เบสเซคีเจ้าของตำแหน่งโพลโพซิชันสังกัดอพริเลีย จนต้องออกจากการแข่งขันตั้งแต่รอบแรก และคาดว่าอาจมีอาการบาดเจ็บบริเวณไหปลาร้าขวา ส่วนสมเกียรติจันทรา นักขับชาวไทยสังกัด Honda LCR จบเรสดีสุด ในอาชีพเฉพาะรุ่น MotoGP ด้วยการเป็นอันดับที่ 13 เก็บเพิ่ม 3 คะแนน รวมมี 6 แต้ม อยู่อันดับ 26 บนตารางคะแนนสะสม สำหรับเรสที่ 19 จะย้ายมาประลองความเร็วกันต่อในรายการออสเตรเลียนกรังปรีที่ฟิลิปไอแลนด์ ระหว่างวันที่ 17-19 ตุลาคม ภาพจาก Facebook MotoGP ถ้าคุณชอบความสนุกและความเร็ว อย่าลืมติดตามพวกเรา V Motorsport